ไปถ่าย
กล้องหน้าไม่ได้ นับได้กี่ขั้น
อืม
เนี่ย เอาข้างก่อนไหมหรือเอาข้างบนก่อนเดี๋ยวค่อยลงมา มา
เหนื่อยเว้ย
โอ้โห เอาการเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ย
เอาการเหมือนกันนะเนี่ย นะ
หอบเลย
โอ้ย สูง
ไป
สูงนะเนี่ย สูงไหม อันนี้นะ เอากล้องเนี้ย ถ่ายดิ
โอ้ยเหนื่อย เฮ้ย
ถ่าย
เหนื่อย
ดูนู่นนะถ่าย บริเวณ มองไม่เห็นแสง กำลังบูรณะกัน
รอหอบเลย โอ้ย เหนื่อยว่ะ
แค่นี้เหนื่อย
โอ้
เดี๋ยววนสามรอบก่อนค่อย